ฟ้อนหวานหวานโยนโยน สุดการแสดงทรงไทายอีพ่ออีแม่เฮา
อ่ะนางรำอย่าลืมทาเฮาเด้อ
งามคำนางนวลนอง
มองดูสาวอีสานก่อนเลี้ยวเบิ่งไปแล้วมิจะพูดเทินเวิน
เชิญท่านทัศนา
วัฒนาธรรมนี่วัฒนธรรมนี่ของดีมีตั้งแต่เก่าขอให้สมกันละแม่นหมู่เจ้า
มาซอยฝืนพันธนา
นั่นละนาละนวลนา ละนาละนวลนา
เฮาช่วยกันมารักษาสืบไว้
ให้ลูกหลานไทยได้
พบพ่อ โอ้ยละแม่นคนงามไทยว่าเมืองอีสานห่าง จงแขนเจ้าไปเบิงวัฒนธรรมก็ยังอยู่โจโกสิไปหาบ่อนสักใดนั้นลานา นานวลนา
ละนาลานวลนา
ของดีมีมาแต่โดนแล้ว
ของดีมีมาแต่โดนแล้ว
บทเพลงบทนี้
ขอฝากบทเพลงบทนี้ด้วยมิตรไมตรีชมรมอีสานจุฬาวอนท่านโปรดช่วยรักษาวอนท่านโปรดช่วยรักษาประเพณีล้ำค่าของเราชาวไทยอยู่ที่ไหนไม่เคยลืมเลือนเปรียบเสมือน
เป็นเงา
ตามตัวผิดพลั้งต้องขอโทษที ผิดพลั้งต้องขอโทษทีหากเล่นไม่ดีดังที่ท่านหวังอย่าพึ่งรังเกียจชิงชังอย่าพึ่งรังเกียจชิงชังพวกเรานี้ยังเป็นหมอลำใหม่แต่ขออภัยแฟนๆทุกคนกลับขออภัยแฟนๆทุกคน เฮ้เฮ้เฮ้
สมควรแล้วนะ
สมควรแล้วนะอีสานจุฬาจำจรจากแล้วเปรียบเสมือนเรือแจวจากไปไกลฝั่งเหมือนดังดอกส มังร่วงโรยลงดิน ดุจดังนกโผบินจากคอนจรไกล จากคอนจรไกล ยกมือขึ้นขออำลา ยกมือขึ้นขออำลาอวยพรฝากมาแด่ท่านผู้ฟัง ขอให้สุขสมหวังสุขขังดังใจปรองขอให้ท่านทั้งพ้องพบแต่ความโชคดี โอกาสหน้า ถ้ามีจะเล่นดนตรีให้ท่านฟัง จะเล่นดนตรีให้ท่านฟัง
บ่อยากไกลจากนาเวลาหากมาไหลบ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นหากด่วนมากคือจังชมรมศิลปวัฒนธรรมอีสานจุฬาบทเพลงที่มันบอกไว้ว่าโอกาสหน้าถ้ามีจะเล่นดนตรีให้ท่านฟัง อีสานจุฬาฯ พาแลง ปีประจำปีการศึกษา 2566 เสียงแคนเมืองแก่นขอนสืบสอนต่อศิลป์ มื้อนี้กาได้จบลงแล้ว ปีหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนมือนี้เนาะพวกเขาทุกคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ครับผมณโอกาสนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนเนาะ ผู้ร่วมปฏิบัติงานทุกท่านนะครับ เชิญถ่ายรูปพร้อมกันหน้าเวทีนะครับผม ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านเนาะบ่ว่าจะทุกฝ่ายใดนะครับผมเชิญพร้อมกันหน้าเวทีได้เลยครับ มาถ่ายรูปนำกันเด้อ